ขอเจริญพร ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ทอดกฐิน เราจึงจะเห็น บ้านนั้นบ้านนี้ พากันไปทอดกฐิน เรื่องกฐินนี้เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราให้ความสำคัญ ตั้งแต่ พระเจ้าแผ่นดิน พระบรมวงศานุวงศ์ จนกระทั่งถึงชาวบ้านทั่วไปทั่วไป เรื่องของการทอดกฐินนี้ เป็นเรื่องที่ ถือได้ว่า มหากุศล เพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ผู้ที่ทำนั้นต้อง มีศรัทธามาก แล้วก็มี ปัญญามาก มีกำลังทุนทรัพย์มาก จึงจะสามารถ ถวายกฐินได้ หมายถึงกฐินในปัจจุบันนี้ แต่ที่จริงแล้วเรื่องของกฐินนี้เป็นเรื่องของ พระสงฆ์ ที่ช่วยกันทำจีวร มี พระวินัยที่พระองค์ทรงอนุญาต ว่า หลังจาก ออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือนคือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงเพ็ญเดือนสิบสอง ให้ภิกษุที่อยู่จำพรรษา แสวงหา ผ้า มาทำจีวร แล้วก็เป็นเรื่องของพระสงฆ์ที่ต้องสมัครสมานสามัคคีกัน รับภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน ไปช่วยกันหาผ้า จากกองขยะผ้าที่เขาทิ้ง แล้วมาช่วยกันซัก ช่วยกันย้อม ช่วยกันตัด ช่วยกันเย็บ แล้วก็มีฉันทามติ มอบผ้าผืนนั้น ให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งก็จะ คัดเลือก ภิกษุ ที่มีปัญญา ทรงธรรมทรงวินัยเป็นอันดับแรก อันดับสอง ก็เป็นพระมหาเถระที่อาวุโส อันดับสามรองลงมาก็คือหาพระที่มีจีวรขาด เรื่องกฐิน ในครั้งพุทธกาลจึงเป็นเรื่องความสมัครสมานสามัคคีของ พระสงฆ์ ปัจจุบันนี้ เรื่องของกฐินนี้ ก็ควรที่จะถือได้ว่าเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคี ของพระด้วย ของ ชาวบ้านด้วย ร่วมกัน คือฝ่าย วัดที่ ชาวบ้านจะไปทอดกฐิน พระสงฆ์ก็ต้อง มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดวัดวาอาราม ให้สวยงาม ตลอดถึงการซักซ้อมรับกฐิน ซักซ้อมการสวด ให้พร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้มีความงดงาม นี้ก็เรียกว่าความสมัครสมานสามัคคีของหมู่สงฆ์ ญาติโยมที่ทอดกฐินก็ได้ชื่อว่าส่งเสริม ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่สงฆ์ ความสมัครสมานสามัคคีของหมู่สงฆ์นี้สำคัญ ถ้าหากว่า หมู่สงฆ์มีความสมัครสมานสามัคคีกันแล้วนี่ ก็จะช่วยกัน ในการที่จะ ประกาศเผยแผ่พุทธศาสนา นำ สันติสุขให้เกิดขึ้นแก่โลกแก่สังคม นี่คือ จุดสำคัญ คือเราได้ช่วยกันส่งเสริม พระสงฆ์ ให้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ สร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นแก่โลกแก่สังคม เรื่องของความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้าน พูดถึงเรื่องของกฐินแล้วชาวบ้านต้องร่วมด้วยช่วยกัน ที่เรียกว่ามีความสามัคคีกันนั่นเองคือชาวบ้านเมื่อเห็นพระสงฆ์สมัครสมานสามัคคีกันแล้ว ก็อยากที่จะ ช่วยเหลือพระสงฆ์ เห็นท่านลำบากในการหาจีวร ต้องไปแสวงหา ต้องไปเย็บไปย้อม เอาอย่างนี้เรามีศรัทธาเราไม่ต้องให้ท่านลำบาก เราช่วยกันแสวงหาจีวรมาถวายท่านแทน กฐินในปัจจุบันนี้ นอกจากผ้าแล้วยังมีบริวารอีกมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านต้องการที่จะถวาย สิ่งต่างๆเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ แก่วัด เป็นศาสนวัตถุแก่วัด ให้ใช้ร่วมกัน หรือปัจจุบันนี้ก็มุ่ง ที่ เรื่องเงินเพราะต้องการที่จะนำเงินมาบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวาอาราม สร้างเสนาสนวัตถุต่างๆแต่ก็นี่ไม่ใช่ สิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญก็คือความสมัครสมานสามัคคีของพระสงฆ์ของชาวบ้าน ถ้าเกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นแล้วนั่นบรรลุวัตถุประสงค์ของกฐินแล้ว สร้างกฐินสามัคคีก็เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี อันนี้จำไว้ให้ดี ถ้าว่าสร้างกฐินแล้ว ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันหรือมีความสมัครสมานสามัคคีกันในตอนแรก แต่ในตอนสุดท้ายไปทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างนี้ก็ผิดวัตถุประสงค์ของกฐิน เดี๋ยวนี้มักจะเป็นอย่างนั้น เสมอ ตอนไม่มีเงินไม่มีทองนี่ก็สมัครสมานสามัคคีกันดี แต่พอได้กฐินแล้วได้เงินจำนวนห้าแสน ล้านสองล้าน มักจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่ต้องระมัดระวัง พระกับชาวบ้านต้องพยายามประคับประคอง ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ตามวัตถุประสงค์ของกฐินจริงๆคือเมื่อสร้างกฐินแล้วนี่ ให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นขึ้นในสังคมยิ่งมีบ้านนั้นบ้านนี้ทำกฐินความสมัครสมานสามัคคีก็ยิ่งเกิดขึ้น อย่าให้ลักษณะที่ว่ายิ่งมีกฐินมาก ยิ่งเกิดความแตกแยกขึ้นมาก ญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาทำกฐิน กฐินนี้ถือว่าเป็นมหาสังฆทาน เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ ใครที่ทำบุญกฐินแล้วเนี่ย จะได้รับความสุขความเจริญ ทั้งใน โลกนี้โลกหน้า ไม่ตกไปสู่อบายภูมิ เราจึงถือว่า ถ้าหากว่าในชีวิตนี้มีโอกาสสร้างกองการกฐินได้ ก็ขอให้สร้างบางคนสร้างหาพ่อหาแม่ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่เรียกว่ากตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่เพราะถือว่ากองกฐินนี้ได้บุญใหญ่ ที่จะทำให้พ่อแม่ซึ่ง ตกทุกข์ระกำลำบากอยู่นั้น พ้นจากความทุกข์ได้ จึงเห็นทั้งบุญกฐินที่ ทำบุญอุทิศให้แก่พ่อแก่แม่ อย่างที่วัดสะพานคำนี้ คณะลูกหลานของ คุณโยมแถมยายจันเพ็ญสุคนธชาติ ลูกของคุณอลามรัชดากรคุ้มวัดสะพานคำนี้แหละ ก็จะทอดกฐินที่วัดสะพานคำวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบแปดเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตัวเองที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว นี่เรียกว่า ทำบุญ กฐิน เพื่อหา ทำบุญกฐินเพื่อให้ ท่านทั้งหลายบริจาคเงินทองมานี้เพื่อต้องการที่จะให้เงินทองทั้งหลายเหล่านี้กลายเป็น ประโยชน์แก่พุทธศาสนา นำมาสร้างถาวรวัตถุ นำมาสร้าง พระ พระที่เป็นศาสนทายาทส่งเสริมการศึกษาของภิกษุสามเณร นี้เรียกว่าทำบุญให้พุทธศาสนาได้รับประโยชน์ แล้วก็กฐินนี้เป็นการทำบุญเอา ทำบุญเอาคืออะไรอย่างพวกเราทั้งหลายนี่ ทำบุญมาก็เพื่อที่จะได้บุญได้กุศลให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลให้เกิดสิ่งดีงาม นั้นช่วงบุญกฐินนี้ก็ขอให้เราได้เข้าใจในเรื่องของกฐิน เป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีเป็นเรื่องของการส่งเสริมพระสงฆ์วัดไหนที่มีความ สมัครสมานสามัคคีกัน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเห็นความสำคัญของความสามัคคี ที่ยังหมู่คณะให้เกิดความสุข กฐินจึงเป็นเครื่องแสดงความสมัครสมานสามัคคีท่านทั้งหลายที่ได้ทอดกฐินก็ได้ชื่อว่าส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคี ความสุขสงบร่มเย็นแก่โลกแก่สังคม จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโปโมทนา ในกฐินทาน เมื่ออนุโมทนาแล้วก็ให้เกิดปิติยินดี มีความปราโมทย์ ว่าเราได้สร้าง กองการกฐินได้สนับสนุนได้มีส่วนในการช่วยทำให้พระศาสนา ช่วยให้สังคม มีความสุขความสงบร่มเย็น ขอเจริญพร
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม